โอเค วันนี้จะมา test ก่อนส่งงานครับ ตัวนี้เป็นแผ่น switching ล็อตใหม่นะครับ ตัวนี้ไฟมา สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์นะครับ output ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์นะ ก็มาดูกันนะครับ ได้กี่แอมป์ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ test นะ ทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ ทำเสร็จเมื่อกี้ก็จะเอามาให้ดู เชื่อมดูไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ ไฟบ้านเหลือสองร้อยสองโวลต์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แอมป์ ยี่สิบสี่ แอมป์ เหลือร้อยเก้าสิบสี่โวลต์ ยี่สิบสามจุดห้า แอมป์ เหลือ เหลือร้อยเก้าสิบ เท่าไหร่วะ แล้วเก้าสิบสอง ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟต่ำสุดนะ อ๋อ ดูแค่ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มัน test ที่ สี่ โอห์มนะครับ ยี่สิบสี่ แอมป์อยู่ ร้อย ร้อยเก้าสิบสาม โวลต์นะครับ ต่อเนื่องไปเลย โอเคนะ ตัวนี้ก็สามารถส่งงานได้แล้วนะครับ ถ้าได้ลักษณะนี้นะครับผม โอ้ แสบตาเลย ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ